ค่ะ วันนี้คุณแม่จะร้องเพลงอะไรคะคุณแม่
เออวันนี้จะขอร้องเพลงอันดับแรกให้กับ รายการของเราเป็นรายการ เป็นถ่ายทอดสด ครั้งแรกในชีวิตของแม่ อ่าเพลงพระราชนิพนธ์ อันดับที่ยี่สิบเจ็ด เพลงแสงเดือนค่ะ
ค่ะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
นวล แสงนวลผ่องงามตา แสงจันทรา ส่องเรืองฟากฟ้า ไกล งาม แสงงามผ่องอำไพ ยอมดวงใจ ให้คมข้างไทย ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู เพลินพิศเพลินอยู่ไม่รู้ ลืม เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่นงามใดจะเหมือน ชมงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู ผ่านพิษผ่านอยู่ ไม่รู้ ลืมเลือน เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่นงามใดจะเหมือน ชมงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม ก็เพลงนี้ก็น่าจะชม ชมเดือนไปด้วย ชมคุณ เอ่อ มุกดา
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ คุณแม่ขา คุณแม่ คุณแม่ไปฝึกร้องเพลงมายังไงคะ
<laughs>
คุณแม่เป็นนักร้องเก่าหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เอ่อเรื่องร้องเพลงเนี่ยมันเกิดมาจากอุบัติเหตุ
ค่ะ เป็นยังไงพอจะเล่าได้ไหมคะ
ตอนนั้น ได้ค่ะประมาณพศ ห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่ ห้าสิบสามเดือนกันยาวันที่ยี่สิบเอ็ดมากกว่า
ค่ะ
รถฟอร์ดเอเวอเรสต์ พลิกคว่ำไปหกตลบ ทำให้ คอเนี่ยขยับไม่ได้ คุณหมอก็พากายภาพบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอยู่ตั้งปีกว่านะให้ลูกอุ้ม จนวันหนึ่งวีนแตก คุณหมอโทรมาบอกเอ๊ะจินตนาฉันโทรหาเธอทำไมเธอไม่รับสายฉัน วีนแตกค่ะคุณหมอเมื่อคืนเลยไม่ได้รับสายแหกปากแหกคอแล้วก็เลยหลับไปอ้าว เธอแหกปากแล้วเธอหลับได้เธอก็ไปหาร้องเพลงสิ เผื่อเธอจะหาย ก็ก็เลยไปหัดร้องเพลง หัดได้สามเดือนค่ะ
ค่ะ
ตอนตอนที่คุณหมอบอกให้หัดร้องเพลงเนี่ย ยังพูดประชดกับคุณหมออยู่ ถ้ามันร้องแล้วหายจริงน่ะจะไปร้องเพลงเอาบุญ พูดอย่างนั้นเสร็จก็ ไอเฮียก็พาไปหัดกับอาจารย์แนททุกคืนเลย
ค่ะ
ไปหัดร้องเพลงจากคนเจ็ดสิบกิโลมาตลอดชีวิต กินยากินซะจนแปดสิบสองกิโล จะแปดสิบสามอยู่ไม่กี่วันละอ้าวจะทำยังไงดีเนาะ เอาหมอบอกให้ไปหัดร้องเพลงก็ลองดู ไปถึงก็ไปได้อาจารย์แนทก็จินตนาอย่าทานข้าวเย็น พยายามทานผักผลไม้ ทานไข่ต้มอะไรประมาณนี้ ก็เลยติดเป็นนิสัยมาเท่าทุกวันนี้
อ๋อ
จากคนน้ำ หนักแปดสิบสามเกือบแปดสิบสามอ่ะคุณมุกดา
ค่ะ
ลดอยู่ประมาณห้าหรือหกเดือน เหลืออยู่แค่หกสิบสามกิโล
หุ่นดีอะ
คุณแม่บอกว่ามันเหี่ยวไปลูก เพิ่มอีกหน่อยก็เพิ่มหกสิบห้าปัจจุบันนี้โควิดทำให้ไม่ได้ไปไหนอยู่ประมาณสองปี
ค่ะ
ตอนนี้นะหกสิบเจ็ดหกสิบแปดมาอีกแล้ว
โอ้ คุณแม่หุ่นดี
พอไปหัดร้องเพลงได้สามเดือนอาจารย์สุเทพท่านมาที่คณะแพทยศาสตร์ขอนแก่น
ค่ะ
มาแสดงคอนเสิร์ตก็เอาดอกไม้ไป
ค่ะ
ท่านก็เปิดไมโครโฟนให้ร้องอยู่ท่อนหนึ่ง จำได้เลยเป็นเพลงเหมือนเพลงต้นบุญเลย
ค่ะ
เพลงนั้นชื่อเพลงบ้านเรา อ่ะพออาจารย์เดชให้ร้อง
อ๋อ อืม
ก็มา
ว้าว
คุณขาก็มาขอคุยคุณผู้หญิงคะอาจารย์ท่านเชิญไปร้องเพลงคู่การกุศล คุณผู้หญิงจะยินดีคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปฏิเสธค่ะเขียนเบอร์ให้เลย
โอ้ เสียงดีมาก หลังจากนั้นมาคือจุด
แล้วก็ตั้ง ค่ะตั้งแต่นั้นมาก็เวทีคอนเสิร์ตตรงไหนอาจารย์จิตตาวงเจ้าของวงจิตตาทัศน์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเชิญร้องคู่กับอาจารย์สุเทพประจำเวลาหัดร้องเพลงเนี่ยจะต้องหัดสองเพลงร้องอาจารย์แนทหนึ่งเพลง
ค่ะ
แล้วก็ร้องกับอาจารย์สุเทพหนึ่งเพลง
อ๋อ ค่ะ
อาปา นั่งมาให้ดอกไม้
คู่ชีวิตใช่ไหมคะ?
ลูกๆบอกว่า ใช่ค่ะ ลูกๆบอกว่านี่แม่ร้องดีนะ ถ้าแม่ร้องไม่ดีแฟนคลับแม่เนี่ยเวลาไปไหนทีดอกไม้มานี่เต็มเลย
เสียง
คุณมุกดาเชื่อไหม
เสียงดี เชื่อค่ะ
วันที่รถเกิด ดอกไม้ยังอยู่ในรถนี่ประมาณสักร้อยกว่าดอก
โอ้
แล้วพอ ข้ามลงไปนะ อกตลบโอ้โห ดอกไม้เกลื่อนถนนเลย เอกสงเอกสารอะไร ผมซื้อขายที่ด้วยนะ
ค่ะ ๆ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ